ขีดขีดขีดยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก sonalika นั่นก็คือ sonalika RX 47 ปี 2026 รุ่นนี้เป็นที่จับตามองในวงการเกษตรกรรม ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และราคาที่แข่งขันได้ถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์สำหรับงานหนัก งานเบาหรือใช้งานในไร่นาเล็กใหญ่รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Sonalika RX 47 ปี 2026 มีดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ multi-reflector ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน หรือแม้ในสภาพหมอกหนา กระจังหน้าออกแบบใหม่พร้อมโลโก้ sonalika ที่โดดเด่นตัวถังสีฟ้าเมทัลลิกผสมกับสีดำด้านให้ความรู้สึกพรีเมียมและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน กระจกมองหลังและกันชนหน้าหลังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ล้อหลังขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะบนดินได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเวลาใช้งานในพื้นที่เปียกหรือโคลน ล้อหน้ามีขนาดพอเหมาะทำให้บังคับเลี้ยวได้ง่ายในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีหลังคากันแดดแบบพับได้ เพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานในพื้นที่โล่งหรือแดดแรง ต่อมาเรามาดูภายในห้องขับขี่กันครับ แม้ว่าจะเป็นแทรกเตอร์แต่ Sonalika RX 47 ก็ไม่ละเลยเรื่องความสะดวกสบาย เบาะนั่งเป็นแบบปรับระดับได้พร้อมระบบกันสะเทือนลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลที่จำเป็น เช่นรอบเครื่องยนต์น้ำมันเชื้อเพลิงและอุณหภูมิเครื่องระบบควบคุมต่างๆ วางตำแหน่งอย่างลงตัวใช้งานง่าย แม้คนที่ไม่เคยใช้มาก่อนก็เรียนรู้ได้เร็ว มาถึงเรื่องสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ Sonalika RX 47 มาพร้อมเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 47 แรงม้าใช้เทคโนโลยี sonalika ใหม่ล่าสุด ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำช่วยประหยัดน้ำมันในขณะทำงานหนัก ระบบเกียร์ 8 ไปหน้า 2 ถอยหลังช่วยให้คุณเลือกความเร็วที่เหมาะกับลักษณะงานได้อย่างแม่นยำ พวงมาลัย Power ทำให้การบังคับทิศทางเบาสบายแม้ใช้ในงานนานหลายชั่วโมง ระบบ PTO หรือเพลาขับอุปกรณ์เสริมมีให้เลือกทั้งแบบ 540 RPM และแบบอัตโนมัติทำให้เหมาะกับอุปกรณ์หลากหลายชนิด เช่นเครื่องไถเครื่องหว่านหรือเครื่องตัดหญ้าระบบไฮดรอลิกยกน้ำหนักได้ถึง 1,800 กิโลกรัมเหมาะสำหรับงานในไร่นาขนาดกลางถึงใหญ่ สุดท้ายคือเรื่องราคา Sonalika RX 47 ปี 2026 มีราคาประมาณ 630,000 ถึง 690,000 บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่คุณเลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและสมรรถนะที่ได้รับ และยังมีบริการหลังการขายจากตัวแทน sonalika ทั่วประเทศพร้อมการรับประกันนานสูงสุดถึง 5 ปี สรุปแล้วถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์สมรรถนะและราคา Sonalika RX 47 ปี 2026 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรืออยากให้เพิ่มเนื้อหาอื่นๆ เช่นการเปรียบเทียบกับแทรกเตอร์รุ่นอื่นๆ ก็แจ้งได้เลยครับ